S
S Monet
Brightening
Lift
Lift Up Moisture อ่าโลโก้ S แล้วก็ M แล้วก็ S MONE ตัว S หมายถึง skin นะครับ ไม่ใช่ success หมายถึงตัว skin ตัว M O นะครับก็คือ more นั่นแหละนะครับ ตรงนี้ตัดตัว R E ออกไป แต่หมายถึง more อะไรครับ more brighten more whiten more อะไรครับ more beauty ได้ไหม more younger ได้ไหม แล้ว more older ไม่เอานะ more younger นะ จะ more อะไรอีก more rejuvenate more อะไรต่างๆ แล้วแต่พวกเราจะ more เข้าไปครับ นี่คือ success more นะครับ สุดท้ายได้อะไรครับ เน่คืออะไรครับ คือ new ผิวพรรณที่ใหม่กว่านะครับ แล้วก็ถาม new ดูล่ะว่าผิวพรรณใหม่กว่าเป็นยังไงนะครับ new เพราะฉะนั้น S MONE สมาร์ทกันเป็นไงครับ skin more อะไรต่างๆ แล้วแต่ แล้วก็ได้ผิวพรรณที่ใหม่ นี่คือแบรนด์ที่จะได้รับการกล่าวขวัญมากที่สุดแบรนด์หนึ่งในกลุ่มผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องสกินแคร์ในอีกไม่กี่ปีต่อจากนี้ แสดงว่าธุรกิจของพวกเราเติบโตไหมครับ เติบโตภายใต้แบรนด์ S MONE โดย Success More นะครับ โอเค เราไปดูตัวแรกของเราทำไมตัวแรกของเราเนี่ยถึงออกมาล่าช้า เพราะว่าเราพิถีพิถันมาก กว่าที่จะเลือกมา จริงๆแล้วควรออกของคนอยู่สองเรื่องด้วยกันนะครับ คนคนหนึ่งเนี่ยที่มีปัญหาในเรื่องของผิวพรรณ ถ้าเป็นวัยรุ่นก็เป็นสิว แต่ถ้าพออายุเยอะหน่อยนะครับ ก็จะมีรอยด่างดำเกิดขึ้น มีฝ้ามีกระเกิดขึ้น ที่เราเรียกว่า pigmentation พออายุเพิ่มมากขึ้นปัญหาที่ตามมาอีก จะเป็นอะไรครับ เป็นในเรื่องของริ้วรอยที่เราเรียกว่า wrinkle นะครับ หลายคนต้องไปคลินิกความสวยความงาม ส่วนใหญ่ไปเพื่ออะไรครับ
โบท็อก
ไปไปเพื่อแก้ปัญหาสองเรื่อง ก็คือเรื่องสี ก็เรียกว่า pigmentation อะไรบ้างที่เป็น pigmentation ครับ ฝ้ากระรอยด่างดำทั้งหลาย ถือว่าเป็น pigmentation objective ที่สองที่คนเข้าคลินิกความงาม ที่ผุดเป็นดอกเห็ดในปัจจุบันนี้ นั่นก็คือต้องการแก้ปัญหาในเรื่องของริ้วรอย ตีนการอยเหี่ยวย่นทั้งหลาย จะไปยกหน้าจะไปฉีดโบท็อกซ์จะไปฉีดฟิลเลอร์ ก็ดี หรือว่าจะไปร้อยไหมก็ดี หรือจะไปทำ Thermage อะไรต่างๆเนี่ยเลเซอร์ Fraxel อะไรต่างๆ ก็เป็นการยกผิวหน้าให้ตึงขึ้น หรือในท้ายที่สุดบางคนไม่ไหวทำไงครับ ก็ต้องลงมีด
นี่ดึงเลย
กรีดเข้าไปเพื่อตัดหนังบางส่วนแล้วก็เย็บติดนะฮะใหม่ๆก็ตาก็ต้องชี้หน่อย นะครับ เพราะว่าถูกเย็บติดขึ้นไป ผ่านไปปีสองปีก็อาจจะค่อยๆหย่อนลงมาหย่อนลงมาเข้าสู่ภาวะปกติ เพราะฉะนั้นแก้ปัญหาสองเรื่องให้ได้ เพราะฉะนั้นครีมตัวแรกของเราจึงมี objective ที่จะต้องเข้าถึงกลุ่มคนที่อยากจะได้ทั้งผิวพรรณที่สดใสขึ้น แล้วก็อะไรครับ ผิวพรรณที่เต่งตึงขึ้น จึงเป็นที่มาของการที่ต้องมีทั้ง lift up lift up ทำให้อะไรครับ
ผิวหน้ายกกระชับ
ยกผิวหน้า ตึงกระชับขึ้น ริ้วรอยต่างๆ ลดน้อยลง แล้วมันเป็นอะไรครับ brightening ด้วยก็หมายถึงผิวขาวขึ้นด้วย เดี๋ยวทีนี้เรามาดูว่ามันมีสารอะไรที่อยู่ในนี้ ที่ช่วยปัญหา แก้ปัญหาสองเรื่องนี้ให้ได้ อ่าเราไปดูนะครับ เราไปดูในคอนเซ็ปต์ก่อน ก็คือว่าเราจะเป็นทางเลือกใหม่ของการฟื้นฟูบำรุงผิวที่ร่วงโรยนะครับ ให้กลับมาดูเอิบอิ่ม แลดูกระชับเรียบเนียน ริ้วรอยต่างๆ ลดลงจนคุณรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลง ย้ำครับว่า สามารถเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว คนที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ เอสมอเน่ ผมเชื่อว่าภายใน สาม วันไม่เกิน เจ็ด วันน่ะเราจะเห็นผลลัพธ์ของมัน จริงๆเนี่ยเขาเคลมว่าภายใน สิบ นาที ถ้าเราได้มีโอกาสลองใช้ จะพบเลยว่าเฮ้ยหน้าของเรารู้สึกว่ามันตึงขึ้น หน้าของเราตึงขึ้น จากการที่มันมีสารตัวหนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะกล่าวถัดไปก็คือตัว Hyaluron ซึมเข้าสู่ผิวหนังของเราแล้ว มันทำให้อุ้มน้ำได้ดีขึ้น และเดี๋ยวจะเล่าถึงตัวฟิลเลอร์ที่ใช้กันอยู่ตามคลินิกส่วนใหญ่ ในปัจจุบันนี้ว่าเขาฉีดอะไรเข้าไป ถึงทำให้ร่องแก้มตื้นขึ้น ฉีดอะไรเข้าไปทำให้หน้าปากหน้าเอ่อต้องทำให้ปากของอัมพัชราภาเนี่ยมันนูนขึ้นมาได้ ฉีดอะไร เป็นรูปแบบครีมยังไม่ใช่ซีรั่ม ซีรั่มกำลังจะออกมาในอีกประมาณไม่เกิน สาม เดือนต่อจากนี้ ซีรั่มจะออกมา ตอนนี้เป็นครีมบำรุงสูตรเข้มข้นนะครับ ที่ฟื้นฟื้นคืนสู่ผิวนะครับทำให้ดูกระชับเปล่งปลั่งขึ้น โดยสารสำคัญก็คือ Hyaluron นะครับ filling protein เป็นโปรตีนนะครับ ที่อยู่ในรูปแบบของ sphere ก็คือเล็กๆ แบบแห้งนะ แบบแห้ง คือถ้าเป็นแบบ ที่มันอุ้มน้ำอยู่แล้วเนี่ย อนูมันก็จะใหญ่ จะซึมซับเข้าสู่ผิวของเราในชั้น epidermis เนี่ยยาก แต่ถ้าเป็นแห้งๆแห้งๆที่เป็นกลมๆเล็กๆๆๆซึมเข้าสู่ผิวของเราได้ มันก็จะซึมเข้าได้เยอะขึ้น แล้วพอเราดื่มน้ำตามนะครับ หรือสารประกอบตัวอื่นๆ ที่ทำให้มีการอุ้มน้ำได้ดีขึ้น ก็จะทำให้ผิวของเราตึงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ และยังมี สารประกอบอื่นๆนะครับ ที่เดี๋ยวได้พูดถึงอ่ะเรามาดูนะครับ Hyaluron filling protein นะครับ มันคืออะไรครับ มันคือ hyaluronic ที่มีน้ำหนักโมเลกุลสูง แล้วก็น้ำหนักโมเลกุลต่ำนะครับ ผสมผสานกันบรรจุอยู่ใน sphere ก็คือทรงกลมๆแบบแห้งนะครับ แล้วก็จะช่วยทำให้ hyaluronic เนี่ยนะครับที่อยู่ในรูปแบบ sphere ซึมเข้าสู่ผิวหนังของเรา ได้มากขึ้น แล้วก็ได้เร็วขึ้น ไฮยาลูรอนเนี่ยคุณสมบัติที่สำคัญก็คือว่าตัวมันเองสามารถอุ้มน้ำได้ดีพอมันเข้าสู่ผิวของเราแล้วเป็นเม็ดๆเล็ก ๆ อย่างนี้ พอเราดื่มน้ำมากขึ้น หรือสารบางอย่างนะครับ ในส่วนผสมของครีมเองที่มี น้ำเป็น base ด้วย ก็จะทำให้ Hyaluron นี้มันอุ้มน้ำเท่ากับผิวของเราก็จะตึงขึ้นอย่างรวดเร็ว การฉีดฟิลเลอร์ ที่คลินิกผิวพรรณและความงามหนึ่งซีซีจะตกอยู่ประมาณสัก หมื่นสามพัน หนึ่งซีซี เพื่อถ้าใครร่องแก้มนะครับ ประมาณสักใครดีล่ะที่ร่องแก้ม
ป๋าป๋า
ลึกแค่ไหน ถ้าอย่างป๋าอาป๋ามายืนตรงนี้นะครับ อย่างป๋าถ้าจะฉีดร่องแก้มนะครับ ตรงนี้นะครับอ๋อ
ขวดขวด
อ๋อ แล้วก็ฉีดตรงนี้ครับอ๋อ
หนวดหนวด หนวดมังกร
อย่างนี้ป๋าต้องใช้ประมาณ สามถึงสี่ ซีซี เพื่อแล้วก็คูณเข้าเข้าไปครับ หมื่นสาม หมื่นสามถึงหมื่นห้าต่อซีซี คูณเข้าไปเป็นเท่าไหร่ สามหมื่นเก้า สี่หมื่นกว่า แล้วก็ภายในนะครับ เก้า เดือนถึง หนึ่ง ปีต้องกลับมาฉีดซ้ำอีก แสดงว่าปีหน้าป๋าต้องกลับมาฉีดซ้ำอีกรอบหนึ่ง ถ้าเป็น hyaluronic acid ทั่วๆไปที่อยู่ตามคลินิก โอเค เชิญป๋าที่มาเป็น subject นะครับว่า หนึ่ง ซีซี ของอาการฉีดร่องแก้มมันไม่เพียงพอ ถ้าอายุน้อยๆพอได้ข้างละครึ่งซีซี หรือว่าเติมร่องหลุมสิวต่างๆ สามารถที่จะใช้ปริมาณน้อยๆได้ แต่ถ้าคนที่เป็นร่องแก้มลึก สารหลักเลยที่ฉีดในปัจจุบันนี้ไม่นับรวมหมอกระเป๋านะ ถ้าหมอกระเป๋าคือฉีดอะไรครับ ซิลิโคนเหลว
อืม
ฉีดเข้าไปแล้วเป็นไงครับ พวกนี้มันเป็นสารที่มันไม่ถูกย่อยสลาย มันก็จะอยู่ที่หน้าของเรา พออายุมากขึ้นเป็นไงครับ มันก็ไหล
เป็นก้อน
ย้อยทำให้ผิดรูป ต้องทำการผ่าตัดแล้วไปขูดเอาสารที่ไม่ละลายนี้ออกมา ซึ่งทำยากลำบากมากๆ ทีนี้ hyaluronic เนี่ย acid เนี่ยมันสามารถที่จะสลายไปได้ เมื่อเวลาผ่านไป สลายไปได้ ทีนี้ของเราเนี่ยเมื่อเป็นในรูปแบบทา ง่ายกว่าไหม ไม่ต้องไปเจ็บตัว หก เดือน เอ้ย เก้า เดือน หนึ่ง ปี ต้องไปฉีดซ้ำ ต้องไปฉีดซ้ำ ของเราช่วยเติมทั้ง fine line อะไรต่างๆได้ เพราะการฉีดบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะฉีดบางที่ สมมติถ้าเรามี fine line เล็กๆ รอยต่างๆ บางครั้งสามารถฉีดโบท็อกซ์ได้ ถ้าเป็นกล้ามเนื้อมัดเดียวกัน แต่ถ้าเป็นกล้ามเนื้อคนละมัดเราก็ฉีดโบท็อกซ์ไม่ได้ ต้องทำยังไงล่ะ ฉีดฟิลเลอร์ก็ไม่ได้นะครับ เพราะมันตื้นเกินไปอ่ะ มันบางมากๆ เส้นรอยเล็กๆเงี้ย ฉีดฟิลเลอร์ไม่ได้ เพราะฉีดมากเกินไปไงครับ มันนูนเด้งขึ้นมาอีกอ่ะ